ให้สังเกตการที่แนะนำการตรวจสภาพสินค้าเครื่องจักรทุกประเภทเลยนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เป็นรายการใหม่ของเรานะครับ ชื่อรายการ JSSR Talk นะครับ เป็นรายการที่แนะนำการตรวจสภาพสินค้าเครื่องจักรทุกประเภทเลยนะครับ รวมถึงแนะนำวิธีการประมูลนะครับ แล้วก็ไขปัญหาต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับงานประมูล แล้วก็เกี่ยวกับตัวเครื่องจักรนะครับ ที่มีถามกันเข้ามาเยอะมากนะครับ วันนี้เทปแรกของเรานะครับ เดี๋ยวพาไปชมเครื่องจักรชุดแรกก่อนเลยนะครับ เป็นรถขุดดินครับ รถขุดมีแท็กให้เลือกสามแบบหลักๆนะครับ แบบที่หนึ่งนะครับ แท็กเหล็กครับ แบบที่สองแท็กยาง แล้วก็แบบที่สามครับ แพดชูครับ เดี๋ยวมาดูแท็กเหล็กกันก่อนเลยครับ แท็กเหล็กเนี่ยจะเหมาะกับงานลุยๆนะครับ เช่นงานขุดลอกคูคลอง งานล่องสวนต่างๆนะครับ หรือจะเป็นงานก่อสร้างนะครับ ในส่วนของแท็กยางนะครับ จะเป็นงานที่ถนอมพื้นผิวจราจรเป็นหลักนะครับ งานที่ต้องเดินบนพื้นยางมะตอย งานขุดลอกท่อต่างๆริมถนนนะครับ ซึ่งจะช่วยให้พื้นยางมะตอยหรือว่าพื้นคอนกรีตเนี่ยนะครับไม่เกิดความเสียหายนะครับ ส่วนแท็กแบบแพดชูนะครับ จะมีประโยชน์คล้ายๆกับแท็กยางนะครับ ซึ่งก็จะช่วยถนอมพื้นผิวจราจร แล้วก็จะมีความคงทนกว่าเท่านั้นเองนะครับ เพราะว่าชุดแท็กเนี่ยก็จะทำด้วยเหล็กนะครับ ต่อไปเรามาดูบูมกันบ้างนะครับ บูมเนี่ยมีสองแบบหลักๆนะครับ ก็เป็นบูมตรงนะครับ แล้วก็เป็น offset boom ครับ ไปดูบูมแบบแรกกันเลยครับ เป็นบูมตรงนะครับ เป็นบูมที่มีลักษณะแข็งแรงนะครับ แล้วก็เหมาะกับการทำงานหนักนะครับ ในรถขุดขนาดเล็กเนี่ยหรือว่ารถขุดขนาดกลางในบางรุ่นนะครับ ก็จะเป็นแบบสวิงบูมนะครับ ก็คือเป็นบูมตรงนะครับที่สามารถสวิงซ้ายขวาตรงโคนบูมได้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ ส่วนบูมอีกประเภทหนึ่งนะครับ ก็เป็นบูมแบบ offset boom นะครับ ก็สามารถที่จะสวิงได้ตรงบูมนะครับ ก็สะดวกในการทำงานในพื้นที่แคบๆนะครับ บุ้งกีนะครับเป็นชุดทำงานหลักของรถขุดนะครับ ซึ่งสามารถใส่บุ้งกีที่มีขนาดกว้างหรือว่าขนาดแคบได้นะครับ เพื่อให้เหมาะกับการทำงานนะครับ หรือจะเปลี่ยนไปใส่หัวกระแทกนะครับ หรือว่าหัวหนีบแล้วก็ชุดเจาะต่างๆได้นะครับ ให้เหมาะกับการทำงานครับ ก่อนจะซื้อทุกครั้งนะครับ จะต้องตรวจสภาพสินค้าให้แน่ใจซะก่อนนะครับ ว่าอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ดูแท็กเหล็กก่อนเลยครับ แท็กเหล็กต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่หักไม่งอนะครับ ไม่บิ่นนะครับ แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ต่อไปมาดูบูชสลักกันบ้างนะครับ อันนี้คือบูชนะครับ ส่วนอันนี้คือสลักนะครับ บูชจะต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ ไม่สึกหรอนะครับ ลักษณะการทำงานของบูชกับสลักนะครับ สมมุติว่านี่คือบูชนะครับ ส่วนอันนี้คือสลักนะครับ จะอยู่ในลักษณะนี้นะครับ บูชเนี่ยจะเสียดสีกับตัว sprocket นะครับทำให้เกิดการสึกหรอนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดูว่าบูชเนี่ยสึกหรอมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพื่อประเมินว่ารถทำงานมามากหรือน้อยแค่ไหนนะครับ บางครั้งเนี่ยการสึกหรอของบูชเนี่ยครับอาจจะสึกหรอไปจนถึงแกนสลักเลยก็ได้นะครับ นั่นแสดงว่ารถทำงานมาอย่างยาวนานมากนะครับ ต่อไปมาดูมอเตอร์ตัวเดินแล้วก็ sprocket แล้วก็ล้อนำกันบ้างนะครับ ตัวมอเตอร์ตัวเดินนะครับ ก็ยังต้องอยู่ในสภาพแห้งไม่มีคราบน้ำมันนะครับ ไม่มีคราบเยิ้มเลย ต้องแห้งสนิทเลยนะครับ แล้วก็ตัว sprocket นะครับ ต้องสังเกตที่ฟันของ sprocket ว่าอยู่ในสภาพ แหลมหรือไม่นะครับ ตามปกติแล้วต้องไม่แหลมนะครับ ถ้าเกิดแหลมเนี่ยเกิดจากการใช้งานค่อนข้างหนักนะครับทำให้ ฟันของ sprocket เนี่ยแหลมนะครับ หลักการของ sprocket ก็คล้ายๆกับสเตอร์ของมอเตอร์ไซค์นะครับ ถ้าสเตอร์หมดหรือว่าฟันแหลมนะครับ ก็จะเกิดการรูดนะครับ โอเค ต่อไปเราไปดูล้อนำกันบ้างนะครับ ส่วนของล้อนำนะครับให้สังเกตบ่าล้อนำนะครับว่ามีการสึกหรอมีการเสียดสีกับโซ่มากน้อยแค่ไหนนะครับ ถ้ามีการใช้งานเยอะนะครับ บ่าตรงนี้ก็จะ สึกหรอลงไปนะครับทำให้ตรงนี้บางนะครับ ถ้า สามารถมองเห็นสลักด้านในได้โดยง่ายนะครับ ก็ให้ส่องดูสลักด้านในนะครับว่ามันหลวมหรือเปล่านะครับ ถ้าหลวมแสดงว่าเกิดการใช้งานค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะชำรุดได้นะครับ มาดู roller กับ carrier กันบ้างนะครับ ตัว roller นะครับให้สังเกตปีกของ roller นะครับว่ามีการสึกหรอมากน้อยแค่ไหนนะครับ แล้วก็ให้สังเกตดูสลักของ roller นะครับว่าหลวมหรือเปล่านะครับ บางคันเนี่ยอาจจะดูเห็นด้วยตาเลยนะครับว่ามีการหลวมนะครับ แล้วก็ให้สังเกตคราบน้ำมันหรือจระบีนะครับว่ามีเยิ้มหรือเปล่านะครับ ถ้ามีเยิ้มเนี่ยแสดงว่า O-ring นะครับอาจจะมีการรั่วฉีกขาดได้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้า อยู่ในสภาพดีจะต้องแห้งสะอาดกิ๊กแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่สึกหรอ ส่วนตัวบนก็เช่นเดียวกันนะครับ หลักการเดียวกันนะครับ ให้สังเกตจากสลักด้านในนะครับ สลักจะอยู่ด้านในนะครับด้านนอกนี่จะเป็นแค่ฝาครอบเฉยๆนะครับ ให้สังเกตจากสลักว่าหลวมหรือเปล่านะครับ เหมือนกับ roller ตัวล่างนะครับ ต่อไปมาดูเอวสวิงนะครับว่าหลวมหรือเปล่านะครับ โดยสภาพของเอวสวิงนะครับ ก็จะต้องไม่มีคราบน้ำมันหรือคราบจระบีที่เยิ้มจนเกินไปนะครับ ซึ่งถ้ามีเล็กน้อยถือว่าไม่เท่าไหร่นะครับ ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับ โดยหลักสำคัญนะครับ จะต้องมีการสวิง หรือว่ากดตัวรถเพื่อทำการทดสอบนะครับ ก็จะเห็นอาการของเอวสวิงหลวมหรือไม่ได้ชัดเจนกว่าการมองด้วยตาเปล่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูบูมกับอาร์มกันบ้างนะครับ เริ่มจากบูมก่อนเลยนะครับ ตรงโคนบูมนะครับ บูมทั้งหมดนะครับจะต้องไม่มีรอยแตกร้าวรอยดามรอยเชื่อมนะครับ ถ้าดูจากภาพนะครับที่เห็นรอยเชื่อมนะครับ อันนี้เป็นแค่การต่อเหล็กเท่านั้นนะครับ ไม่ถือว่าเป็นการซ่อม หรือว่าการดามนะครับ ส่วนตัวอาร์มนะครับ ส่วนที่ทำงานหนักที่สุดจะเป็นปลายอาร์มนะครับ ซึ่งเวลาทำงานเนี่ยก็จะมีการใช้แรงกดหรือว่ามีการกระแทกกับวัสดุนะครับที่เราทำงานค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็จะเกิดการสึกหรอเสียหายบ่อยที่สุดนะครับ ช่วงปลายอาร์มนะครับ เพราะฉะนั้นให้สังเกตว่ามีการดามเหล็กหรือเปล่า มีการเชื่อม มีรอยร้าวรอยแตกหรือเปล่านะครับ อย่าลืมดูกระบอกไฮดรอลิกด้วยนะครับ แต่ละกระบอกว่ามีน้ำมันรั่วซึมหรือเปล่านะครับ อาการของน้ำมันรั่วซึมก็มีสองสาเหตุหลักนะครับ ก็คือซีลรั่วหรือไม่ก็ แกนกระบอกเป็นตามดนะครับทำให้เกิดการรั่วซึมได้นะครับ โดยเราต้องดูทุกๆกระบอกที่เกี่ยวกับชุดทำงานนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมดูบุ้งกีกันด้วยนะครับ บุ้งกีเนี่ยให้สังเกตจากฟันของบุ้งกีนะครับ จะต้องไม่สึกหรอ หรือไม่ก็สังเกตที่แก้มของบุ้งกีด้วยนะครับ ว่าสึกหรอหรือเปล่านะครับ รวมถึงตัวบุ้งกีด้วยว่ามีรอยผุรอยปะรอยซ่อมมากน้อยแค่ไหนนะครับ เพราะว่าก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่สำคัญนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ให้สังเกตที่สลักทุกจุดเลยนะครับ ตั้งแต่สลักปลายบูมปลายอาร์มนะครับ สลักโตเตงสลักอาร์มแล้วก็สลักโคนบูมนะครับ ทุกสลักเลยนะครับ ต้องอยู่ในสภาพดีต้องไม่หลวมนะครับ เพราะอันนี้ก็เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดเหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดการหลวมหรือการ สึกหรอนะครับ แสดงว่าเกิดจากการใช้งานค่อนข้างหนักมากนะครับ ต่อไปดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยก็จะต้องดูว่ามีคราบน้ำมันหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีจุดเลือดซึมตรงไหนบ้างนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ตรวจดู เหล็กวัดระดับน้ำมันนะครับ แล้วก็ติดเครื่องดูว่ามีไอน้ำมันหรือว่ามีน้ำมันกระเด็นออกหรือเปล่านะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่จะต้อง เอ่อ เปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับ เปิดฝาน้ำมันเครื่องนะครับ ในขณะที่เครื่องเดินเบานะครับ เปิดดูว่ามีน้ำมันกระเด็นออกมามากน้อยแค่ไหนนะครับ ดูเครื่องยนต์แล้วก็อย่าลืมดูชุดหม้อน้ำกันด้วยนะครับ ว่ามีน้ำรั่วซึมตรงไหนหรือเปล่านะครับ หรือว่า ใครที่ ดูเป็นก็สามารถเปิดฝาหม้อน้ำดูก็ได้ว่ามีน้ำเดือดหรือเปล่า หรือว่ามีสนิมผุดขึ้นมาในหม้อน้ำหรือเปล่าครับ อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะครับ ก็คือชุดปั๊มไฮดรอลิกนะครับก็ต้องสะอาดนะครับ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะครับ เพราะว่าถ้ามีคราบน้ำมันเนี่ยแสดงว่าปั๊มอาจจะรั่วหรือว่าเสียหายนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งส่วนนี้นะครับ ถ้า ต้องทำการทดสอบในการทำงานของตัวรถนะครับ เช่นการกดตัวรถหรือว่าการทำงานนะครับ เพื่อสังเกตดูว่าปั๊มมีอาการโหลดหรือเปล่านะครับ หรือมี หอนหรือเปล่านะครับอาการโหลดก็คือเวลาเราทำงานหรือว่ากดตัวเนี่ยจะเป็นอาการเหมือนเครื่องจะดับนะครับส่วนอาการหอนเนี่ยก็จะมีเสียงดังที่ผิดปกติขึ้นมานะครับเพราะว่าถ้ามีอาการโหลดหรือว่าเสียงดังเนี่ยอาจจะเป็นปัญหาใหญ่อีกปัญหาหนึ่งก็ได้นะครับ ต่อไปเรามาดูเก๋งกันบ้างนะครับในรถที่มี หัวเก๋งนะครับบางท่านอาจจะเรียกว่าตู้แอร์นะครับรถที่มีหัวเก๋งนะครับก็จะต้องตรวจดูสภาพภายนอกก่อนอันดับแรกนะครับว่ากระจกแตกไหมมีรอยบุบรอยกระแทกตรงไหนหรือเปล่านะครับโดย ให้สังเกตจากภายนอกก่อนนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เข้าไปในเก๋งนะครับให้สังเกต สภาพโดยรวมภายในของห้องเก๋งก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นฝ้าหรือว่า ชุด control ต่างๆนะครับว่าอยู่ในสภาพที่ดีหรือเปล่านะครับหลังจากนั้นให้สังเกตที่ชุดควบคุมการทำงานต่างๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูกันครับสภาพภายในห้องเก๋งนะครับก็ต้องอยู่ในสภาพที่ดีนะครับแล้วก็มาตรวัดต่างๆเช่นเกวัดชั่วโมงการทำงานเกความร้อนเกวัดระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับและเกณฑ์อื่นนะครับที่รถรุ่นนั้นๆอาจจะมีเพิ่มเข้ามาในรถรุ่นใหม่ๆนะครับหลังจากนั้นให้ตรวจดูชุด control การทำงานตัวเดินนะครับแล้วก็ชุด control สำหรับ ทำงานในส่วนของบุ้งกี boom arm ด้วยนะครับ เมื่อตรวจสภาพดูครบทุกอย่างแล้วนะครับก็อย่าลืมตรวจดูรอบๆคันด้วยนะครับว่ามีรอยบุบรอยกระแทกตรงส่วนไหนหรือเปล่านะครับอันนี้ก็เป็น ต้นทุนในการไปปรับปรุงสภาพเพื่อให้คืนสภาพอีกเหมือนกันนะครับเดินดูให้รอบคันเลยครับว่ามี สภาพตรงไหนที่ชำรุดผุหรือว่าบุบมีรอยกระแทกบ้างครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นการแนะนำวิธีการตรวจสภาพสินค้าของรถขุดนะครับส่วนใครที่มีคำถามเพิ่มเติมหรือว่ามีข้อสงสัยนะครับก็สามารถแอดไลน์แล้วก็โทรเข้ามาหาตามข้อมูลด้านล่างนี้เลยครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารต่างๆในช่องทางของ JSSR Talk ของเรานะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ